ครับแล้วก็มาอยู่กับผมนะฮะกับช่อง Sakura นะฮะก็สวัสดีทุกคนนะฮะ นี้แล้วก็มาอยู่เกม PES PES 2021 นะฮะ ก็ บีแพ็กมาใหม่ Iconic นะฮะ มีแพ็กมาใหม่นะฮะมี Iconic แล้วก็ ของขวัญจากแมสซี่นะฮะก็จะเป็นอะไร บอลทองนะฮะไม่เป็นไรฮะ ของฟรีแล้วก็นะฮะ หลักๆคือเราจะลุ้นลิเวอร์พูลนะฮะแต่ ผมลุ้นตำนานก่อนสักครั้งหนึ่ง ผมลุ้นมาเยอะเลยนะแต่ยังไม่ได้บอลดำเลย ผมจะได้บอลดำไหมล่ะวันนี้เนี่ย เฮ้ยตำนานนะโอ้ เอาเฮ้ยตำนานนะเฮ้ยตึงนะตึงนะ เฮ้ยด้านขวา ไอ้ตำนานใช่เลย เฮ้ยวันนี้มากับดวงกันเปล่า วันนี้มากับดวงเปล่าใครวะ ใครวะเฮ้ยCF มันใครวะ ใครวะ ได้ไม่เป็นไร ผมจะได้บอลดำกับเขาสักทีนะ มันอยู่ด้านล่างหรือเปล่า ได้ใช่นะ ดูพี่โอ้อยู่เกือบบอลทองฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรามาลุ้น Iconic กันต่อนะมีเงินให้รับปะเนี่ยสัก เฮ้ยมีวะ สองอันเฮ้ยได้800นะเนี่ยงบเนี่ย เฮ้ยในงบ800อยู่นะในงบ800อยู่นะ ลุ้น8ครั้งได้อยู่ มาฮะ เรามาลุ้นกัน ว่าเราจะได้ไอคอนไหมนะฮะ เราก็อยากได้นะฮะไมเคิลโอเว่นนะฮะแต่ทำไมตอน มาตอนนี้ตอนนั้นมันมี Iconic แต่ตอนนี้ไม่มีไอคอนเอ้ยไม่ก็ Iconic มันไม่มีตอเรสนะฮะอยากได้ตอเรสไม่เป็นไร เราไมเคิลโอเว่นนะฮะ กด1 2 3 4 5 6 10นะฮะไปครับ ไปนะฮะ Iconic ออกเปล่าโอ้โหไม่มีเลยโอ้โหไม่มี Iconic เลย เกินหน้าเกินตาแล้ว โอ้โห ขอข้ามนะฮะบอลนี้โอ้1 2 3ครับไป โอ้โหไม่ออกอ่ะ Iconic อยากได้อยู่ไปประเทศอะไร โอ้ยอยากได้คนนี้ไม่ออกเลยเนาะ ต้องมีสูตรอะไรลุ้นไปเลย ไม่ออกอีกแล้ว Iconic ไปประเทศอะไรไม่รู้ โคตรจะคุ้มเลย นี่ก็ประชด อันนี้ใครวะ ไม่รู้จักวะเฮ้ย ลองสู้ ไม่รู้เว้ยเอามาก็ได้นะ กด3ที1 2 3นะฮะ เฮ้ย Iconic เฮ้ยสูตรนี้เราอยู่เฮ้ย Iconic ครับทุกคน มันเป็นไปได้ยังไงครับ เฮ้ย Iconic นะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย บอกเลย ขอไมเคิลโอเว่นนะ ใครวะ ไม่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไมเคิลโอเว่นจริงๆด้วย ตึงนะ โอ้ไมเคิลโอเว่นลูกพ่อ ได้มาแล้วไมเคิลโอเว่น ผม โอเคครับผมได้ตัวที่ผมถนัดมาแล้วไม่ได้ตัวที่ผมอยากได้มาแล้ว ผมขอเพียงแค่นี้แล้วผมจะไป รีวิวให้ทุกคนดูกันนะฮะเพราะว่าพวกนั้นผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่หรอกนะฮะ สูตรผมใครที่อยากจะใช้ก็ใช้ได้นะ มันก็ได้อยู่กดตามเขาแล้วก็เลื่อนลงเลื่อนขึ้นนะฮะ ล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนของดีของดี รหัสใหม่ก็ดีนะเนี่ยได้ทั้งตำนานนะวันนี้เนี่ย อัน100,000พอไหมวะ ข้ามไปเลยน่าจะไม่พอมั้ง ใช่จริงๆด้วย เอา42,000ไปเลย42,000ไป ไปหมดโอเค ถึงไหมวะถึงไหมวะ ไม่ถึงครับ แล้วยังท่อเลย ไป42,000สักครั้ง โอเคตันแล้ว นะฮะโอเคเราได้ไมเคิลโอเว่นไมเคิลโอเว่นมาแล้วนะฮะ แล้วก็จะมาเอาลงทีมนะฮะกับโรเบโตฟิมิโนแล้วก็ ฟิมิโนมาเป็นตัวสำรองดีกว่า เอาให้ แทน อลิสันคาวานี่เอ้ยไม่ใช่มันไม่ได้ซื้อนั่นนี่ ดีครับสเต็ก99เราไปรีวิวกันเลยนะฮะ โอเคไป มาที่ไมเคิลโอเว่นฮะ ฝากฮะจังหวะนี้ทะลุช่องมาที่ไมเคิลโอเว่น ยิงอุ้ยนิดเดียวนะฮะ มาที่ไมเคิลโอเว่นฝากไว้ที่ตรงนี้ ส่งมาที่ไมเคิลโอเว่นสับไกลเลยยิงจังหวะนี้โอ้โหเข้าไปที่เรียบร้อยแล้วฮะจังหวะนี้ ชิง 1-2 นะฮะ ดูภาพช้าฮะ1 2มาจังหวะนี้โอ้โห ไปแล้วฮะตั้งตัดบอลได้ฮะ โอ้ล้มเลย จุดนี้ fake shot ไม่ fake shot ครับโอ้ ยิงมาเลย <laughs> ทำอะไรวะเมื่อกี้ รู้แต่ยิงมาแล้วครับเบาๆโอ้ค้าง ไม่ขึ้นโอเว่นนะฮะ นี้ ยิงเบาๆไปเลย มาฮะแมสซี่ไมเคิลฝากไว้ โยนมาจังหวะนี้ที่ไมเคิลโอเว่นยิงไปแล้วโอ้โห เข้าเฉยเลยนะฮะ ฝากไว้ที่แมสซี่แล้วก็โยน นะฮะดูจังหวะนี้ฮะ ฝากไว้แล้วก็โยนยกเข้ามาจังหวะนี้ยิงไปเลยฮะมันต้องจับ มาฮะไมเคิลโอเว่น ไปแล้วฮะจังหวะนี้ฝากไว้ที่เนเวดฝากมาโอ้โหไมเคิลโอเว่นวิ่งแซงนะฮะจังหวะนี้ ยิงครับจังหวะนี้ชิวๆไปเลย 4-0ฮะยิงคนเดียวเลยฮะไมเคิลโอเว่น เคิลโอเว่นยิงคนเดียวเลยนะฮะ ดูภาพช้า ทะลุมาวิ่งแซงได้ไงลูก ยิงครับชิวๆ